รือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่าแล้วเขาก็จะมากันซึ่งเป็นความจริงก็มาจริงๆประการที่สองก็คือ เพื่อให้มีการใช้อาวุธเพราะว่า กลุ่มกลุ่มที่เข้าโจมตี จุดตรวจของทหารและตำรวจร่วมกันเนี่ยมีอาวุธด้วยมีทั้ง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และ เอ็ม สิบหก นะฮะเขายิงอาวุธออกมาข้างนอกด้วยที่ทางเจ้าหน้าที่ก็เมื่อล้อมไว้แล้ว
ครับ
ก็ ใช้วิธีการจากเบาไปหาหนักตามกฎการปะทะที่กำหนดไว้จากการเจรจาต่างๆเข้าไปแล้วก็ เริ่มที่จะใช้แก๊สน้ำตาขว้างเข้าไป แต่ว่าไม่เป็นผลหรอกเพราะว่ามัสยิดนี่กำแพงแน่นหนามากอาวุธยิงเนี่ยก็ยังไม่สามารถทะลุเจาะทะลุเข้าไปได้นะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงเข้าไปก็ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร ก็มีการขว้างระเบิดขว้างระเบิดมือเนี่ยเข้าไป สามสี่ ลูก ก็อยู่กันตั้งแต่เช้านะฮะจนทั้งเริ่มบ่ายคล้อยแล้วประชาชนก็เข้ามามากมายทีเดียวกันไม่ได้เพราะเขาก็เป็นห่วงลูกหลานเขา เอ่อผมคุยกับท่านผู้บัญชาการเหตุการณ์ท่านพันลบท่านก็บอกว่า ถ้าถ้าปล่อยไว้เนี่ยก็จะทำให้มีการเพิ่มเติม เด็กผู้หญิงเข้ามาเพราะว่าเป็นแผนเขาอยู่แล้วเนี่ยก็เลยต้องรีบให้จบตอนนี้เหตุการณ์จบลงตรงที่ผู้ร้ายก็ถูกจับได้แล้วก็ตายไปประมาณสามสิบกว่าคน
ครับ
ที่อยู่ในมัสยิดใช้แล้วก็มีร่องรอยของการมึนเมาของการเสพยาคือพวกนี้เจรจาไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าใช้ยามอมเมาตัวเอง ในที่สุดเหตุการณ์จบลงก็เป็น ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนร้ายประสบความสำเร็จก็คือว่าคนมุสลิมที่ก่อการเนี่ยถูกฆ่าตายถูกเจ้าหน้าที่ฆ่าตายแต่ว่าเขาเขาเขาไปยึดสถานที่เอาไว้ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันนะฮะกับศาสนาพุทธเนี่ยเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นยกตัวอย่างกรณีกบฏบวรเดช
ครับ
ในปีสองสี่เจ็ดหกนะฮะ กบฏบวรเดชยกยกกำลังมาจากโคราชทางรถไฟก็มา ปะทะกับกองทหารฝ่ายรัฐบาลที่บริเวณหลักสี่นะฮะท่านก็คง
ครับ
คงคงเห็นอนุสาวรีย์ปราบกบฏที่หลักสี่ แล้วก็มีส่วนหนึ่งเข้าไปยึดโบสถ์ของวัดหลักสี่เอาไว้ ท่านพันตรีหลวงพิบูลสงครามยุคนั้นท่านเป็นทหารปืนใหญ่ท่านก็ใช้ปืนคอหรือเครื่องยิงลูกระเบิดถล่ม โบสถ์วัดหลักสี่เพราะว่าเป็นที่มั่นของพวกกบฏนะในยุคตอนนั้นซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เขาทำกัน ในประเทศไทยเป็นอย่างนี้ส่วนในต่างประเทศก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันซึ่งเราเปรียบเทียบกันได้
ครับ
เช่นกรณีที่รัฐเท็กซัสประมาณสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ เขาเรียกว่าวีโก้ เวโก้ซิกก็คือการยึดครองที่เมืองเวโก้รัฐเท็กซัสก็มีกลุ่มหนึ่งพวกลัทธิ ลัทธิเรียกว่าดาวิเดียน ไอ้เจ้าเจ้าเจ้าศาสดานี่ตั้งตัวเป็นศาสดาชื่อเดวิด แล้วก็ มีการซ่องสุมอาวุธกันปลุกปั่นสาวกต่างๆนานาให้เข้าไปร่วมกันแล้วก็ไปยึดพื้นที่อยู่ในไร่แห่งหนึ่งที่เมืองเวโก้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตอนแรกเจ้าหน้าที่ไปปราบก็มีหน่วยควบคุม เขาเรียกหน่วยควบคุมอาวุธ ปืนแอลกอฮอล์อะไรทำนองนี้นะฮะ
ครับ
เหล้าอาวุธปืนแอลกอฮอล์ทำนองนี้คือหน่วยแบบนี้เมืองไทยไม่มีเขาตั้งขึ้นปราบปรามเรื่องเหล้าเถื่อนเรื่องของเถื่อนและอาวุธ อ่าอันนี้เบาหน่อยพอเข้าไปปุ๊บก็โดนยิงออกมาตายไปห้าคน เรื่องก็เลยต้องหนักขึ้นก็ถึง เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ ก็ล้อมล้อมอยู่ประมาณสองเดือนก็เข้าเข้าเข้าไปใช้กำลังเพราะข้างในนี่สะสมอาหารไว้เยอะ ในที่สุดเนี่ยก็มีการปะทะกันคนร้ายที่อยู่ในนั้นก็ถูกยิงไปตายแล้วก็บางส่วนอีกส่วนที่เหลือเนี่ย ฆ่าตัวตาย
ครับ
เพราะว่าไอ้สาวกปลุกปั่นเอาไว้ ใช้ยาเสพติดเหมือนกันเหตุการณ์ก็จบลงโดยที่ผู้ร้ายตายประมาณเจ็ดสิบกว่าคน ซึ่งก็ทั่วโลกก็มีการพูดว่าเอ๊ะทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้แต่ว่าเมื่อเห็นเหตุผลเนี่ยเขายอมรับอ่ะ เหตุผลที่เปรียบเทียบกับกรือเซได้ผมเชื่อว่ากรือเซไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของเราเพราะว่าคนร้ายไปยึดสถานที่แล้วเจ้าที่ก็ใช้วิธีการจากเบาไปหาหนักถูกต้องตามกฎเกณฑ์ทุกอย่างเนี่ยก็ก็จบไป
ครับ
ซึ่งมันแตกต่างกับกรณีของตากใบตากใบนั่นคือเกิดขึ้นจากการมีการจลาจลกันหน้า สถานีตำรวจภูธรอำเภอตากใบ
ครับ
ฮะ มีการจลาจลกันเพื่อแย่งชิงผู้ต้องหานะครับ ก็เจ้าที่ก็ใช้กำลังเข้าไปสลายการชุมนุมก็มีการปะทะกัน ระหว่างปะทะกันตอนช่วงกลางวันนั้นนะ ผู้ก่อการจลาจลก็ตาย หกคน ตอนช่วงเย็นก็สงบลงก็ให้เขานอนหน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบเพื่อจะเคลื่อนย้ายผู้ต้องหาทั้งหลายเนี่ยไปที่ค่ายจุฬาภรณ์เพื่อทำการสอบสวน
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากมันเย็นแล้วแล้วก็มีการวางกีดติ่งกีดขวางระหว่างทางการเคลื่อนย้ายลำบาก แต่ว่าความผิดของเจ้าหน้าที่ก็คือว่ามีการขนส่งผู้ต้องหาไปมากเกินไปแล้วมีการทับกันจนทั้งเขาตายเขาตายไปอีกหลายเยอะมากนะรวมกันแปดสิบกว่าคน
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นข้อผิดพลาดอย่างรุนแรงมาก และภาพซีดีอันนี้ก็เผยแพร่ไปในกลุ่มที่คิดไม่ดีต่อรัฐบาลจะต้องการโจมตีรัฐบาลประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยพรรคฝ่ายค้านของไทยเองเนี่ยก็ยังเอาซีดีไปขยายผลเพื่อโจมตีฝ่ายรัฐบาลก็คล้ายๆกับการสาวไส้ให้กากินนะฮะ ซึ่งอันนี้เราเราผิดพลาดจริงๆและปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยผู้ ที่มีอาวุโสสูงสุดในนั้นคือท่านแม่ทัพก็ได้รับการเลื่อนยศเป็นพลพลเอก
ครับ
ก็เลยทำให้ภาพออกมายิ่งหนักใหญ่นั้นยุคนั้นเกิดขึ้นยุคของคุณของพันตำรวจโททักษิณ
ครับ
แล้วก็มีการปราบปรามกันตายไปต้องเป็นพันอย่างที่มีข่าวกันไปทั่วโลกนะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยผิดพลาดและเราไม่สามารถจะแก้ไขได้แต่ว่าจากการชี้แจงในการที่เขาเดินทางมาในสองสามวันนี้ ผมเชื่อว่าเขาก็คงเข้าใจถึงแม้เขาจะติดใจเรื่องตากใบอยู่ก็ตามครับถ้าเขาก็แถลงออกมาในแง่ที่ค่อนข้างดีต่อประเทศไทยครับ
ครับ นั่นหมายถึงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีทั้ง <coughs> คนที่เป็นผู้ร้าย กับกระบวนการแบ่งแยกดินแดน ซึ่งเป็นคนละส่วนกัน
ก็คงจะโคกันผสมกันนะฮะพวกยาเสพติดพวกแบ่งแยกดินแดนพวกสร้างสถานการณ์พวกอยากจะได้อำนาจพวก
ครับ
ล้างแค้นส่วนตัวเนี่ยมันผสมกันไปหมดเลยครับ
ครับ แต่นี้
แต่ว่าไอ้ช่วงกรือเซะเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องกากการแบ่งแยกดินแดนจริงๆเพราะเขาต้องการให้มันดังไปทั่วโลก
ครับ
ครับ
แต่หลังจากเหตุการณ์ที่กรือเซะแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมันกลายเป็นว่า ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยเกิดการยิงกันดะสร้างระเบิดโดยไม่ได้สนใจว่าเป็นคนพุทธหรือคนอิสลาม
ครับ
เป็นมุสลิมหรือเป็นคริสต์ไม่สนใจ
ใช่ครับ
ก่อสถานการณ์ไปทั่วไปหมดเลยเนี่ย แสดงว่าหลังสุดหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยเหตุการณ์ไม่ได้เป็นไปตามที่กระบวนการแบ่งแยกดินแดนหรือพูโลต้องการให้เป็น
ผมว่าก็คงมีส่วนหนึ่งนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกกรณีนี้เอามาพูดได้
ครับ ครับ
ทุกเมื่อ
ครับ
ปีหน้าพูดอีกเรื่องเกลือเซะอันนี้ไม่ไปฆ่าคนมุสลิมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในมัสยิดศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสร้างมาต้องหลายร้อยปีนะก็พูดได้ตักใบเนี่ยพูดได้ไม่จบ
ครับ
เหมือนกับกรณีไอ้เก้าสิบเอ็ดศพนะฮะพูดได้ไม่จบนะฮะไม่เลิก
ครับ
เขาก็จุดชนวนขึ้นมาแล้วพร้อมที่จะเอามาใช้ได้ในเวลาที่เหมาะสม
ครับ
ถ้าสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป คนเนี่ย เชื่อถือเขาทางเขามากขึ้นอันนี้อาจจะเหตุผลมันจะเปลี่ยนไปได้ครับก็เป็นการจุดประเด็นขึ้นมาและในขณะเดียวกันก็หาวิธีการอื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปเช่นเรื่องการทารุณศพเวลาฆ่าเจ้าหน้าที่ฆ่าประชาชนหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทารุณศพด้วยบางทีก็ตัดอวัยวะตัดคอตัดอะไรไปเพื่อข่มขู่ให้มีความหวาดกลัว
ครับ
ครับ
แต่นี่กรณีของของผู้ที่อยู่ในกระบวนการแล้วในภายหลังเนี่ย มีการวินิจฉัย ความเห็นของผู้นำศาสนาอิสลามในประเทศไทยเนี่ย อาจารย์มองว่ามีผลเยอะไหมครับ
เอ่อเท่าที่ผมเคยลงไปทำวิจัยเนี่ย มุสลิมในภาคใต้ กับมุสลิมในกรุงเทพเขาก็มีคำสอนบางอย่างไม่เหมือนกัน
ครับ
ประการแรกถ้ามองในแง่ที่ว่าไม่มีอะไรเคลือบแฝงนะครับ วิธีการสอนแตกต่างกันธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าบางคนสอนศาสนาบางบางคนในภาคใต้เนี่ยเอาศาสนามาบังหน้าเพื่อหาผลประโยชน์ด้วยเช่นว่า ต้องการลาภอามิสสินจ้างให้ถ้าใครเอาของมาให้โต๊ะครูคนนี้เนี่ยก็จะจะได้รับการโปรดปรานจะพระเจ้าจะอะไรต่ออะไรไปเหมือนอ้างตัวเองเป็นเป็นเป็นผู้แทนของพระเจ้าหรือว่า
ครับ ครับ
ชี้นำคนก็อาจจะเชื่อว่าถ้าไปทำบุญกับคนนี้แล้วก็ตัวเองจะได้เข้าใกล้พระเจ้ามากกว่าทำนองนั้นมีการคำสอนนี้เพี้ยนไป แต่ว่าในภาคใต้ก็ยังเปลี่ยนแตกต่างกันอีกเช่นในสามจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสกับในจังหวัดสตูลและบางส่วนในสงขลาเนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าคน มุสลิมสองกลุ่มนี้แตกต่างกันนะฮะ สามจังหวัดภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ย เป็นเป็นกลุ่มคนมาลายูแต่คนในสตูลเนี่ยเป็นคนที่เป็นมุสลิมเหมือนกันแต่ใกล้ชิดกับราชวงศ์ไทยและรัฐบาลไทย
อืม
มันก็เกี่ยวข้องกับคนไทยที่ติดแผ่นดินไปที่ไซบุรีกาลันตันตรังกานู
ครับ
ซึ่งก็เป็นคนพุทธก็ต้องเยอะแต่ว่าติดแผ่นดินไปเนื่องจากว่าถูกเราถูกอังกฤษมันตัดแบ่งดินแดนของเราไปครับเขาก็เขาก็ติดไปอยู่กับมาเลเซียซึ่งเขาก็ยังผูกพันกับคนไทยอยู่นั่นเองดังนั้นในในจังหวัดสตูลเนี่ยก็จะไม่ค่อยยอมรับ
อาณานิคมครับ
กลุ่มวาดะ ก็คือกลุ่มสอนศาสนาจากสามจังหวัดภาคใต้ให้เข้าไปสอนศาสนาในในในจังหวัดของเขาเขาต่อต้านแล้วก็เขาแบ่งแยกชัดเจน
ครับ ครับ
นั่นก็คือคำตอบที่ว่าทำไมสตูลไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหว ความรุนแรงในสตูลไม่มีในสงขลามีอยู่สี่อำเภอ
ครับ ครับ
ก็เพราะว่าสี่อำเภอนั้นนะเป็นคนกลุ่มเดียวกับทางสามจังหวัดถ้าเราไปมองทางด้านแผนที่ทางด้านการปกครองเราจะไม่เข้าใจแต่ถ้ามองแผนที่ทางด้านวัฒนธรรมจะเข้าใจว่าเออคนสี่อำเภอของสงขลาเนี่ยไม่ไม่ใช่ มันแตกต่างกับคนในอำเภออื่นแต่ว่าเข้ามาใกล้ชิดกับทางนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นสรุปแล้วก็คือว่าคำสอนของมุสลิมในภาคกลางเนี่ยบางทีคนคนทางใต้มุสลิมทางใต้ก็อาจจะบอกไอ้นี่ไม่ถูกของฉันถูกก็อย่าลืมว่ามุสลิมเองก็แบ่งแยก ความเชื่อถือกันเยอะ
ครับ
นิกายใหญ่มีสองนิกายชีอะห์กับชีอะห์อิสนาชาลีกับซุนนีแต่ถ้าแบ่งนิกายใหญ่ๆออกย่อยออกมาอีกนิดนึงก็แบ่งเป็นเก้านิกาย
ครับ
จากเก้านิกายนี่ก็แบ่งไปตามวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นอีกดังนั้นถ้าบอกว่าผู้สอนศาสนาในกรุงเทพชี้ว่าอย่างนี้ถูกหรือผิดเนี่ยจะเข้าใจยอมรับไหมก็คง ยอมรับบางส่วนเพราะเขาก็มีมีผู้ที่เขาเลื่อมใสศรัทธาที่อาจจะสอนแตกต่างกันก็ได้ครับ
การพบความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติศาสนามาตุภูมิแล้วก็การปฏิบัติเชิงวัฒนธรรมที่แตกต่างเนี่ย ในความเป็นจริงเมื่อเมื่อผู้นำศาสนาได้มีการให้ความเห็น โอ ไอ ซี ได้มาวินิจฉัยช่วยวินิจฉัย แล้วก็วินิจฉัยว่ากรณีกือเซะ สถานการณ์ที่มีการสูญเสีย ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ทางศาสนาเนี่ย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ยิงหมดไม่ว่าพุทธไม่ว่าคริสต์ไม่ว่าอิสลามเนี่ย
ครับ
กรณีนี้มันจะคล้ายๆกับกรณีปีห้าสามที่คนชุดดำมายิง คนนั้นคนนี้ ซึ่งมันก็ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการก่อการร้ายหรือว่ามันแยกจากกันไม่ได้
หมายถึงว่าการใช้ความรุนแรง
ใช่ครับ
เทียบภาคใต้กับในกรุงเทพนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ในกรุงเทพก่อนเนี่ยคนชุดดำผมเชื่อว่ามีภารกิจในการต้องการศพ ต้องการคนตาย เพื่อยั่วยุให้สังคมเบี่ยงเบนแล้วก็รัฐบาลเนี่ยหมดภาวะหรือขอบเขตอำนาจในการควบคุม
ครับ
เมื่อรัฐบาลไทยในยุคนั้นเนี่ยหมดอำนาจไปเนี่ยบริหารประเทศไม่ได้มันเกิดภาวะรัฐล้มเหลวไอ้เจ้าตัวผู้ร้ายที่หนีอยู่ข้างนอกเนี่ยก็คงจะตั้งตัวเองขึ้นมาว่า
ครับ
ไหนๆก็ทุกอย่างมันล้มไปแล้วขอฉันเข้ามาเพราะฉันมีบารมีผมเชื่อว่าเขาต้องการอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
เพราะว่าคนกรุงเทพส่วนหนึ่งก็รู้เท่าทันกันแต่ก็ยังเอาข้อมูลนี้มาขยายผลอยู่เรื่อยนะฮะ
ครับ
การจลาจลในครั้งนั้นนะถ้าท่านผู้ชมติดตามดูจะเห็นว่าท่านผู้ชมหลายคนก็จะโกรธรัฐบาลด้วยซ้ำไปทำไมไม่ใช้กำลังกับพวกนี้สักทีพวกอันธพาลอันธพาลที่ยึดถนนปิดสี่แยกปิดทำลายการค้าต่างๆเนี่ยทำไมปล่อยให้ใช้อำนาจบาตรใหญ่อยู่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็จะด่าว่ารัฐบาล ซึ่งคุณอภิสิทธิ์เขาก็คงจะถือไพ่ตรงนี้ว่าเนี่ยฉันทำทุกอย่างตามกฎหมายเพราะว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงยุคนั้นศาลตัดสินออกมาแล้วว่ามันไม่ใช่การชุมนุมตามขอบเขตของประชาธิปไตยแต่เป็นการลุกรานสิทธิของคนอื่นเขาคือเรื่องสิทธิและหน้าที่มันแบ่งเป็นสองส่วนนะสิทธิของตนเองด้วยสิทธิของส่วนรวมด้วย
ครับ
เราเรามองเนี่ยเรามองสิทธิของตนเองอยู่ข้อเดียวเอง แล้วเราไม่มองหน้าที่ต่อส่วนรวมหรือมองหน้าที่ต่อตนเองอีกและทุกคนนี่เป็นเอาตัวเองเป็นหลักทั้งนั้นแล้วบอกทำไมฉันชุมนุมโดยสงบแต่ไปสงบตรงถนนที่คนอื่นเขาจะเดินทางเนี่ยมันกระทบกับสิทธิของส่วนรวม ฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ถึงถึงไม่กลัวนะที่ท้าว่าเอา คนอื่นนิรโทษกรรมหมดไอ้ฉันกับเธอไม่นิรโทษเอาไม่ละขึ้นศาลด้วยกันเนี่ยเพราะเขาทำตามขั้นตอนตามกฎหมายนั่นก็คือบทบาทของไอ้พวกเสื้อดำที่เข้ามาเนี่ยก่อกวนให้มันวุ่นวายเข้าไว้ผมเชื่อว่าคงยิงทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่และฝ่ายเสื้อแดงด้วยกัน
ครับ ครับ
เพราะเสื้อคนเสื้อแดงส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านที่ไม่ได้ไม่ได้คิดร้ายอะไรมากมายแต่ว่าเชื่อจากการปลุกปั่นส่วนทางภาคใต้เนี่ย การการสร้างความรุนแรงมากขึ้นก็อาจจะเช่นเดียวกันตรงในข้อที่ว่าเพื่อพิสูจน์ว่าอำนาจรัฐ ไม่สามารถจะคุ้มครองประชาชนได้นะ
ครับ
ท่านพลเอกหาญท่านพูดว่าประชาชนจะเป็นจะเข้าข้างคนที่มีอำนาจเหนือกว่า และเราจะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้เวลาชาวผู้ร้ายเข้ามาเขาต้องช่วยผู้ร้ายบ้างเมื่อสมัยคอมมิวนิสต์นะฮะที่เพชรบูรณ์เนี่ย พวกชาวไร่ส้มไร่อะไรต่างๆเนี่ยแม้แต่ไร่กำนันจุนเนี่ยพวกคอมมิวนิสต์ก็เข้ามา ขอเสบียงอาหารบ้างซึ่งไม่ให้ก็ไม่ได้ แต่พอรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐบาลเข้าไปก็ไปว่าเขาว่า หากจะลงโทษเขาด้วยซ้ำไปว่าทำไมไปสนับสนุนพวกผู้ร้ายซึ่ง
ครับ
ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็ก็ต้องอารุ่มอร่วยไปว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาไม่สามารถจะปรับตัวเข้าข้างคนใดคนหนึ่งได้เช่นเดียวกันในภาคใต้เนี่ยถ้าผู้ร้ายพิสูจน์ว่าตัวเองมีอำนาจเหนือกว่าจริงๆแล้วในที่สุดประชาชนที่เป็นคนดีๆเนี่ยก็จะต้องไปหนุนผู้ร้ายโดยปริยาย
ครับ
นะครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดมันจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เป็นผู้ มีหน้าที่ในการสร้างสถานการณ์
ครับ
แต่นี่มันเกิดปัญหาขึ้นมาในในกระบวนการหรือใน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าคนที่กำลังสร้างเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย คำถามจากพี่น้องประชาชนคือเป็นกระบวนการแบ่งแยกดินแดนจริงๆหรือว่าเป็นกระบวนการอื่น ที่มาทำให้กระบวนการแบ่งแยกดินแดนได้ผลลัพธ์สมคล้อย
อ่าครับ
ครับ
คงจะพูดได้ทั้งสองอย่างเลยนะฮะเพราะว่าที่คุยกันในในวงการ
ครับ
เพื่อนๆที่เขาทำงานนี้เขาก็เชื่อกันว่าตอนนี้เราทราบ ว่า